เป็นพีเลิศดีเฮ้ย
เอาเพชรเข้าตา
<laughs>
ใกล้จะกินเลย
มันเป็นขอตา เฮ็ดจะได้บักเผ็ดขอตา
อ้าวซิม
สบายดีและสวัสดีเบิร์ดสุขุสุคนเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจอยู่ในช่องของบ่าว บอลอย่างหลวงหลาย มื้อนี้บ่าว บอลก็มายามโตงในยามเช้าทุกคนเลย โตงน้อย โตงน้อยกลางหน้านะเพราะว่าเฮา เป่งน้ำออกสิเกี่ยวข้าวแหละทุกคนเลย ข้าวเฮาก็สุกไปประมาณ เกือบสิบไร่พุ่นเลย แล้วก็ทั้งเทิงอีกทั้งเทิงนี่ก็ยังหกไร่ ทางเทิงนี่อยู่ส่งพุ่นนะ อยู่แถวพุ่นละ ข้าวตัวนี้ก็เริ่มแล้วเด้เฮาก็เลยเป็นระบายน้ำออกนะ เอา จังได้ก็อย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเลยเพราะว่าช่วงนี้เฮาบ่มี บ่มีเวลาเวลาที่จะ เข้าป่าเข้าดงนะเฮาก็ สิได้ถ่ายบรรยากาศอยู่น้ำบ้านน้ำไร่น้ำนาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันก่อนเนาะ ตรงเรือม้ากัดมันแหละทุกคนเลยนี่นะ ป้านี่คือสิลงหมดคักเลยได้ทุกคนเลย บ่ถึกแล้วบาทนี่ ใส่ปลาไว้เบิดขึ้นแล้ว น้ำให้น้ำหน้าเฮาก็คือสิแห้งไปหลายแหละ ตอนนี้เฮาก็ ยังบ่ได้มาเกี่ยวข้าวเด้ ถ้ามาเกี่ยวก็เป็นช่วงแลง ยังคาเวียกอยู่ทุกคนเลย ไปรับอัน รับงาน ต่อเติมบ้านให้เขาหน่อยหนึ่งนี่ละ แล้วมันก็มันค่าได้บ่นี่ ข้าวผัดสุกเวียกผัดบ่แล้ว อีกประมาณสองมื้อเฮาก็สิได้มาเกี่ยวข้าวแบบ เต็มโตเลยนะทุกคนเลย ข้าวตัวนี้แหละที่เฮาจะเกี่ยวมื้อนี้นะ ถือว่ามันสุกแห้งแล้วทุกคนเลย เบิ่งจากห่วงข้าวเนาะ พุ่นนะ มันจงกอมจนก่อยลงเลยได้ ระบายน้ำออกน้ำก็บ่ทัน ซาตะกี้นี่ นกเจนแว่นเอามาง่อยลักหัวนี่ ฝนสิบ่ตกเลยทุกคนเลย แต่ว่าคู่มือนี่จักสิเป็นแบบนั้นหรือบ่ได้ เพราะว่ามีหยังมันก็เปลี่ยนไปบ้านเมืองเฮากะ เก็บกะเพราทุกคน เดี๋ยวเอาเมื่อผัดกบกิน เดี๋ยวสลอยเพิ่นผัดกบสู่กินมื้อนี้ทุกคนเด้อ ใบกะเพรานี่ก็เกิดเองได้บ่ได้ปลูกหรือว่าดูแลมันจังใด แต่ว่ามันอยู่ใกล้คอกแบะนะ มันอยู่ใกล้คอกแบะมันก็เลยงาม
สวัสดีค่ะ กินโอนกินกับเขา
อยากกินโอวัลตินกับข้าว
อืม
บ่อยากกินบ่ซี้น
เอาจอก เอาจอกอีก
อืมอยากกินโอวัลตินกับข้าว เบิ่ง
แล้วก็กินน้ำอุ่นกินเลย
บ่กินบ่ทอดไข่
ฮะ จะกินโอนตินกับเขา
อืมต้มโอวัลตินให้ลูกสาวก่อนเด้อ
โอนติน ให้เอื้อยสาว พี่น้อง มากินโอนตินกับเขาเด้อ
<laughs> คือบ่อยากกินไข่บ่อยากบ่
บ่า
เจ้าอยากกินโอวัลตินกับข้าวบ่
อ่ะ
เฮ็ดหยังกินเฮ้ยมื้อนี้
กะเพรากบ
ข้าวกบบ่ เป็นผีเลือดนี่เฮ้ย
เอาเพชรเข้าตา
<laughs>
ใกล้จะกินเลย
มันเป็นขอตา เฮ็ดจะได้บักเผ็ดเข้าตา
อ้าวซิม
<laughs> ซีมบัดซีมใส่ตา
กดแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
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 แซ่บหรือแสบ
แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งแซ่บ
คือเฮ็ดหน้าตาจังซั่น
มันเป็นอะไรเรือ เป็นอะไรเรือ หน้าตามันเป็นอะไร
เฮาเศร้าแล้ว พ่อเอ้ยเฮาเศร้าแล้ว
น่ารัก
เฮาเศร้าแล้ว
กินข้าว กินบ่รอเลยได้นี่เนาะ
อืม พากินแล้วก็
เศร้าแล้ว
ลงไปเกี่ยวข้าว
พ่อเฮาเกี่ยวเขาแล้ว
ข้าวกินพาลงเกี่ยวข้าว จักคนมื้อนี้นะ
อืม สามคน
มีเพิ่นแน่
มีแม่ล้านแล้วก็สาวสุมาซอย อืม
โอ้มีสิ้นแห้งนำอีก เอ้าตกซั่นเลยเนาะ
พ่ออยากกินต้ม
แล้วแล้วแซ่บอยู่บ่ ผัดกะเพรา
ไม่คักไม่คักแต่เผ็ดกินเผ็ดหลายไม่ได้
อืม
แต่น้อยฉันไม่ได้เกี่ยวข้าว
ไหนไรนายพราน
มามาแกะนะ
บ่มานบ่มาน
เป็นไรคือบ่มาน
ตีพิษเหรอ
ฮะ
ตีพิษ
คือว่าตีผิด
เอ้ามันเหยียบนี่มันบ่ทันมัน
มาเออแบบมัน
อ่ามันบินลงมาเลยแบบมันบ่ได้โดดด้วยนะแบบมันบินลงมามันอย่างนั้นอยู่แต่มันไปสูดนี่ก่อนแล้วมันลั่นก่อนมันบ่ทัน
ควบบ่ทันมัน
อืมกวบบ่ทัน้
โอ ย เสียดายเนาะ
อืม
มาไหมกินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกนะเฮา
มาแล้ว
นายพรานต่อเพิ่นก็มาแต่ต่อนกได้แต่ว่าบ่มานมื้อนี้มันเหยียบบ่ถึกเพิ่นนะ มันบินลงแซวแล้วก็พอดีมันลั่นควบบ่ทันเพิ่นนะ เดี๋ยวเฮาก็กินข้าวแล้วก็ไปซ้ำเวียกให้มันแล้วนะมื้อนี้คิดว่าน่าจะแล้วตอนแรกจะมาต่อใหม่ เพราะว่านกแถวนี้หลายอยู่แล้ว
มันก็บินไปบินมาเฉพาะนกมันคือบ่ลงว่ามันเข้ามาสองโตสามโตมันเป็นได้วะนะ แต่มันลั่นแต่มันลงมาแตะอิดนะ
อืม
ผิดหวังเลยพี่น้องเอ้ยมันนี่
ถือว่าหลายอยู่บ่นก
อืมหลายนกหลาย
ปาด เมื่อแต่ทาเพิ่นแล้วได้นี่ได้ สินอนหลับละ กินข้าวแล้วก็เมื่อให้เวียกนะทุกคนเลย เดี๋ยวมื้อแลง นกเขาแถวนี้มันขันหลายอยู่นะ กับข้าวเฮาก็ มีเท่านี้แหละ ผัดกะเพรากบ
เผ็ดเออ
เผ็ดบ่ทุ
เผ็ด
อืม
ไม่
อืม นี่แหละทุกคนเลย เวียกเฮากะ มาเฮ็ดคานนี่ให้มันแล้วนะคาดว่าอีกมื้อหนึงก็ น่าจะแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้ทุกคนเลย ก็ขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจก็อย่าลืมติดตามกันไว้สำหรับผู้ที่ยังบ่ได้เข้าติดตามกันเนาะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนเลย